ครับ สวัสดีครับ พูนเสมอแทรกเตอร์สาขาลำปางนะครับผม ครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมที่สาขาลำปางนะครับ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับที่จะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็น รถคูโบต้า L5018 นะครับคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ก็มาพร้อมกับในส่วนของอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนใหม่ของ LCS นะครับผม ก็คันนี้ ระบบการใช้งานนะครับคันหน้านะครับ ก็ปกติลูกมงลูกหมากนะครับ แน่นอยู่ครับผม ห้องโดยสารนะครับ สวยงามนะครับผมมากครบในส่วนของมากเครื่องก็ครบนะครับ ยางได้ไหม4เส้นท้ายก็สะอาดสะอ้าน นะครับ พื้นฐานเดิมก็เป็นรถไร่นะ เนาะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับล้อก็มีแตกมีร้าวนะครับ นี่ครับห้องโดยสารเบาะเบอะ สภาพการใช้งานสวยงามครับเครื่องสีเดิมนะครับ คันหน้านะครับสภาพปกติพร้อมใช้งานครับคันนี้ได้ยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ก็ จะเปิดราคาไว้ที่ 499,000 บาท 499,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูมาลองได้นะครับที่พุทธเสมอสาขาลำปาง นะครับ สำหรับการ ขับทดสอบนะครับ ผมก็ ลองขับดูนะครับ การสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับผม เครื่องยนต์เกียร์นะครับ เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ พวงมาลัยเบานะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของใบมีดนะครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ ระบบ 4 Wheel ใช้งานได้ตามปกตินะครับ รวมถึง PTO ตัวนะครับ ก็ มีการตรวจสอบจากช่างละนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ เข้ามาดูได้นะครับที่พุทธเสมอสาขาลำปางนะครับ เบอร์โทร 081-366-2756 นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ส่วน ที่สาขาระยองนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรอยู่นะครับ เบอร์ 063-453-9224 นะครับ แล้วก็ 099-494-5351 นะครับ ก็วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ